Hi วันนี้ก็เป็นวัน พุธ ก็คือเป็นวัน หนึ่งที่เราเนี่ยก็ต้องไปเรียน มหาลัยแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะแบบมาแชร์ว่าแบบหนึ่งวันที่เรียนแบบออนไลน์ที่จุฬาเนี่ย มัน ยังไง ชอบไหมวิชานี้
ชอบไหมหรอ ยังไม่ได้เรียนตามเรียนเลยอะตั้งแต่สอบหมด แต่กูน่าจะชอบนิว
ไม่ใช่ครับ เปิดเผยตัวเลยครับ
เราก็แต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ กำลังจะเดินไปหาเพื่อนๆจริงๆก็คือนัด7 โมงแต่ตอนนี้ก็คือ 7 โมงจะ 20แล้ว <laughs> คือแบบคือเพื่อนๆอะอยู่แบบ หอโอ้ยไม่ใช่หออยู่แบบบ้านที่แบบต้องนั่ง BTS MRT มาอย่างนี้แต่เราคืออยู่หอ แต่เรากลับเป็นคนที่มาช้าที่สุดเนี่ยก็คือแบบ รู้สึกผิดนิดนึง เออก็คือจะรีบไปแล้วเพื่อจะไปกินอาหารเช้า เพราะว่าคาบแรกของวันนี้เนี่ยเรียน9 โมง อืมใช่ ตอนนี้ก็คือลุควันนี้นะทุกคนก็คือจะชิลมากแล้วก็ ยังไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาเลยเพราะว่าไม่มีเรียนที่มอเลยคือจะเป็นเรียนออนไลน์แบบแทบจะ100%นะ เราก็เลยแบบไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนักศึกษา วันนี้เนี่ย เรานัดเรียนกับเพื่อนๆที่เจอที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนร่วมคณะที่แบบเราก็นัดเจอแบบคุยกันทางไลน์ก่อนแล้วก็แบบ มาเจอตัวจริงจนตอนนี้ก็คือ เข้าสู่ step การนัดเรียนด้วยกันแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆก็ตอนนี้เราก็ เป็นทีมเช้าอีกแล้วก็จะมี4 คน
สวัสดีค่ะ
ที่แบบ เราอาจจะตื่นเช้ากันแค่นี้ส่วนเพื่อนคนอื่นก็คือ
หลับ
ยังนอนอยู่ แล้ววันนี้เราก็จะไปที่ร้านอะไรข้าวเช้า
โจ
ใช่มันคือโจ๊กสามย่านนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนไปเรียนเนาะ
ไปกันจ้า
หิวสิ
แต่นะ
ตอนนี้เรากำลังไปซื้อ ปาท่องโก๋นะทุกคน ก็คือ
กี่ตัวพี่เอากี่ตัว
10เราเล่น
ฮะ
เอากี่ตัวเดียวคนละ2เลย
อันนี้กินตัวเดียวพอ โอ้
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ โจ๊กมาแล้วก็จะมาชิมกัน ก็คือร้านนี้มันอร่อยมากใช่ไหม
อร่อย เพราะว่า
คือหอมข้าวมาก ก็คือเดี๋ยวไปกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวก็วางไปที่เรียนเลยละกัน เนาะ กินช้ามากคนนี้ หรือว่ากูกินเร็วไป มันยังไง
ร้อนอ่ะ
ร้อน เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
บอกว่าจะกินปลาต้องโกะ
ทำไมต้องเราอ่ะ
กู
เออ ก็คือ เราแบบเพิ่งเจอกันได้ประมาณกี่เดือนเดียวปะแก <laughs> 1 นาทีก็คือแบบ
เพิ่งเจอกันเมื่อกี้แล้วก็แบบเออชื่ออะไรอ่ะ แบบ
เราก็เป็นอย่างนี้เลย ใช่หรอ เนี่ยแหละก็คือเรื่องเพื่อนที่นี่ก็คือแบบ ถ้าคลิกกันคือคุยแป๊บเดียวก็คืออย่างนี้ อย่างนี้จริงๆอ๋อทำไมแสงมันเป็นอย่างนั้น
ย้อนแสงเลย
ก็เนี่ยแหละคนไม่สวยก็จะเป็นแบบนี้ นี่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนจริงๆแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่มเรียนวิชาแรกแล้ว สตาร์
แอบรอ เตรียมความพร้อมค่ะทุกคนทำไมอ่ะกูไม่ บ่นว่า
ต่อเป็นเครดิตคู่ สอง อ่ะ 2 7 5 4 รายได้ค่าบริการ
กลับมา
2 hours later.
สำหรับคลาสนี้คือเราก็สามารถขอเพลงอาจารย์ได้ ก็คือแบบมันก็คือแบบไม่ได้จริงจัง มันก็จริงจังแต่แบบก็ไม่ได้เครียดเกินไปก็สนุกดี จริงปะแก เศร้าไปไหม เฮ้ยทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เก่งอ่ะ
รอเพื่อนเนาะ
แอนเป็นไงบ้าง เรียนเป็นไงบ้าง แต่ว่ามีเพลงผ่อนคลาย
ฮะ
เขาก็เปิดเพลงผ่อนคลายไง
หรอ ผ่อนคลายจ้ะ
ไม่หรอ ผ่อนคลายแล้วแหละ วิชาที่สองของวันนี้ก็จะเป็นแคลคูลัส1เป็นไงบ้างจ๊ะ
ไม่ไหวแล้ว จดตาม
ชอบไหมวิชานี้
ชอบไหมหรอ ยังไม่ได้เรียนตามเรียนเลยอะตั้งแต่สอบ กูไม่ได้เรียนตั้งแต่เทปสอง
สวัสดีพี่
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเรียนแคลคูลัส1ค่ะ นี่ก็คืออาจารย์ของเราค่ะทุกคน ใครที่อาจารย์อยู่ไหนอาจารย์อยู่นี่ค่ะ
มันมีช่อง YouTube ของเขาด้วยนะน้องว่าไม่ได้ มาจากไหนอ่ะ
มาจากคอนแวนต์
มาสายนะรู้ไหม
มาไม่รู้อ่ะแบบมันย้อนกลับมาวัดมังกร something
หรอ
เออ
นึกว่าไม่เรียนละเพิ่งมาตอนเนี้ย เราเล่นนะแก
นี่ตั้งใจเรียนอยู่
โอเค
ตั้งใจเรียน
โอเค
ตั้งใจ คุณทำหน้าที่ต่อตอนบ่าย
พอตอนนี้เราก็
แค่แบบว่าพิมพ์แบบกดดี
เรียนวิชาที่สองเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ต่อวิชาบ่าย ก็คือ
ทิ้งเพื่อนรัก ไม่เดี๋ยวรอทีเดียวเลย
คนได้ยินเสียงเมาไหมคือเสียงดังมากขนาดเรียนอยู่ก็คือยังมีคนเมา ก็คือ ขอประจานคนไม่ตั้งใจเรียน
มึง
เออคนตั้งใจเรียนอยู่ตรงนี้ส่วนฝั่งนี้อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้คือเราก็มากินข้าวเที่ยงเนาะที่ร้านราดหน้าแห่งหนึ่งในสามย่าน
ตรงวัดมรกต เราต้องเขียนยังไงวะ ความวุ่นวายก็คือที่ไม่พอของทุกคน ว่า
เรามีประมาณแบบ
10
10 11 12เลยแหละแต่ว่าที่ไม่พอ
ใครเอา
ไม่เป็นไร ยืน เออนี่คือความวุ่นวายของวันนี้
มีอะไร
ทุกคนคือแบบ น่ากินมากเลยอะไรนะ
หิว
อันนี้คือเส้นใหญ่ทอด ไข่ดาวทอด ราดหน้า
คนทองได้
เดี๋ยวจะคนชุบแป้งทอดแล้ว
เฮ้ยมันกรอบ คือถ้าเป็นหัวกูอะคือไม่กรอบขนาดนี้เว้ย
กูก็เหมือน
แต่ว่า
นี่นะคะฟังเสียงค่ะทุกคน
ก็มีความแบบ
ASMR
โอ้ยมันกรอบมากอะโอ้ยเหี้ย
โอ้ย
กรอบมากกรอบมาก
เอาจริงกูไม่เคยเห็นเส้นใหญ่ทอด
ไม่เคยเห็นเส้นใหญ่ทอดมาก่อน
เออเหมือนกัน
เอออันนี้คือที่แรก
มาเดี๋ยวจะชิมให้ดู แต่ว่าแบบ เดี๋ยวนะ
เป็นไงจ้า ใช้ได้ เมื่อไหร่จะได้นะคนนี้
เมื่อไหร่ของมึงจะมาเอง
อันนี้จะลองชิมเส้นใหญ่ทอด
มึงยังไม่ได้กดถ่ายถ่าย
ขอนะ
เออ มันโอเคเว้ยสำหรับคนที่แบบชอบทอดอะ แต่กูน่าจะชอบเหนียวเหนียว
มัน ไม่ใจ react ยังไง
คือมันก็โอเคแต่ว่าสำหรับมัน
พูดได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่อยากพูดเลย
เลย พูดดิ
อมน้ำมัน
นิดนึง
อืม
มันแบบมันเลี่ยน ขอโทษนะ แต่ว่าอันนี้อร่อยนะเส้นใหญ่แบบไม่ทอด
น่าจะไม่ค่อยอร่อย
แต่ถ้าใครชอบกินอะไรมันๆก็อาจจะชอบกันก็ได้แต่นี่คือแบบ
กูไม่ชอบกินอะไรมัน
มันแบบ เส้นใหญ่ทอดมันไม่ได้อะเออแค่นั้นแหละแต่ว่าถ้าเป็นหมี่กรอบ ได้นะแบบราดหน้าต้องเย็นอ่ะ
แต่นี้เขาใส่เต้าเจี้ยวเยอะมากเลยนะแบบ
ลอง
เต้าเจี้ยวอยู่นะ
แต่น้องไม่แข็งแรงทำน้ำหนัก
ก็ซื้อไว้ประมาณโล
คือมีประมาณ20
มึงต้องหยิบข้างหน้าดิเพื่อน
เออมันไม่เห็นอ่ะ
มึงนักตุกไอ้แบบตาง
มันยืนหนีบไม่อยู่เว้ยมันเอาไว้แบบหนีบนิดๆหน่อย
น่าจุกข้างหน้ามึง
ๆสีม่วงมันกลืน
เอาอีกด้านหนึ่งแบบไม่แบบเป็นด้านแบบสอง
มึงทำเป็นวงกลมทำไม
อายอ่ะอายเพื่อน มึงทำไมมีสี่อันเอาออกเอาให้เหลือสอง
คอนเทนต์
ทำไมอะก็มันมีเยอะอะ
ก็สี่อันมันเยอะเกินไป ไม่ใช่แล้วก็เป็นแบบด้านละข้าง
เมื่อไหร่ของกูจะได้กินวะมันยาก
โอ้ อันเล็กกระจิ๋วเดียว
นี่นะชีวิตนิสิตปีหนึ่งก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็คือแบบ
ถือก็คือเขาทอดบะหมี่กูเอง
ปัญญาอ่อน
ไม่เป็นไร
อืม
มึงเหมือนมึงแบบสอบตัวเพื่อน
กูเป็นคนบ้าทำอะไรแบบนี้
เฮ้ยใครมันนั่งอยู่
ฮะ นิวก็คือ เหมือนเขาไปนวดเสร็จแล้วก็ทอดแล้วตอนนี้เลย
นี่ของกูจะได้แล้วนะ
แล้วก็จะมาชิม
เส้นเพิ่งทอดใหม่ๆเลยปะ อ๋อ ก็ว่าทำไมนาน
เขาบอกรวมมันไม่ค่อยใหม่ๆ
มีความสับสน
โอเคนะ
โอเคกว่า
โอเคโอเคค่ะอันนี้แน่นอนค่ะทุกคน
คือเป็นของทอดเหมือนกันแต่มันคนละแบบเลยอะ ทุกคนตอนนี้ก็จะบ่ายแล้ว แล้วก็จะ เป็นวิชาที่แบบแยก sec เนาะตรงนั้น ก็คือซีเรียสมาก เพราะว่าแบบมี presentation ก็คือได้ทำงานหนัก แต่ว่า sec เราทำอะไรบ้าง
ลอยตัว
<laughs> ลอยตัวเลยก็คือแค่ดูคลิป
ไงกับคนไม่ลอยตัว
อันนี้ต้อง present ทำไมอ่ะ เพราะเราอยู่สาขา
จะแตะ
stat กับไอทีเนาะก็ต้องทำโปรเจกต์ส่วนเรา
เรียนรวนต่อไป
คือจะลอยตัว
ประกันเนาะประกัน
มึงทำนี่แล้วนะคริส
คืออะไรอะ
แบบสอบถาม
เธอสอบถามว่าดีหรือไม่ดี
ทำอะไรอยู่หรอ
ตั้งใจเรียน
ทำไมเพื่อนๆไม่ตั้งใจเรียนเลยอะสตางค์
ไปซื้อ
สตางค์ไปไหน
ไปซื้อขนมค่ะ
อ๋อ คนนี้ฟิตสุดไป ในโต๊ะนี้
ใช่ค่ะทุกคนจะเก็บเอค่ะไอ้เหี้ยกูหลบไปได้ก่อน
อ้าย
เราเตรียมตัวมา เอ้า ไม่ฟังก่อนฟังกูก่อนคือเราเตรียมตัวมา get ปะคือมันไม่ใช่ว่าเราไม่ดีหรืออะไรแค่แบบมันผิดพลาดทางแบบ ทางเทคนิคอะไอสลับกล้องกันไปมาหรือว่าแบบเลื่อนสไลด์อะไรแค่เนี้ยมึง get ปะเพราะว่าแบบ มันน่าเสียดาย แต่เราอะอุตส่าห์ทำสไลด์กันมาดี
สไลด์สวยทุกอย่างดีแต่
ใช่
อืม
หน้าก็สวยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร ใจเย็นๆทำไมวันนี้ใส่ชุดนักศึกษามาเลยล่ะ
โสดนะคะ PIA.O
ใส่ เดี๋ยวทำไมใส่ชุดนักศึกษา
เพราะว่าไม่มีชุด
อ๋อ
คิดชุดไม่ออกขี้เกียจเมม รีบมาอยู่แต่ว่า
ชีวิต เด็กปีหนึ่งในยุคโควิด
มัน ผ่านการใช้งานไงไม่ได้ยับแต่ที่จริงรีบนะ เสื้อ
ถ้ามึงไม่ต้องเรียนแล้วกูว่า
อะไร
อยากลองฟัง
สภาพหลังเรียนเสร็จ
กินแล้วก็
Oh you to be here.
อย่างนี้แหละทุกคนมันไม่มีอะไรทำจริงเว้ย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ระหว่างที่รอเวลาจะไปกิน เต้าหู้เย็นหรือว่าของหวานเนี่ยเราก็มาเล่นบอร์ดเกมซึ่งที่ทูฟ้าสาขานี้คือมีบอร์ดเกมให้เล่นด้วยแต่ว่า จะมีเงื่อนไขก็คือซื้อ120ขึ้นไปเล่นได้ตลอดเลยแต่ถ้าซื้อ40 บาทเนี่ยก็จะได้1 ชั่วโมงฟรี เนาะแล้วตอนนี้ก็ กำลังโน้มน้าวให้เพื่อนๆทุกคน ไปเล่นบอร์ดเกมด้วยกัน แล้ว ก็คือเล่นไม่เป็นหรอกแต่ว่า ปารีบๆไปเล่นบอร์ดเกมด้วยแล้ว
เอาไป
ปาขึ้นไป ก็คือเพื่อนไม่ยอมตามมาก็เลยตาม
หันหน้าออกหันหน้าออก โอเค
เป็นต้องฟัง
โอเคเรียบร้อยเนาะมา เกมนี้นะครับ เกมนี้คือ CX5 ทีมของเกมคือเราจะเป็นนักสืบครับเกมจะแบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งแรกฝั่งฆาตกรฝั่งที่2จะเป็นฝั่งผู้สืบสวนครับ ฝั่งฆาตกร จะมีเป็น2คนคือฆาตกรกับผู้สมรู้ร่วมคิด
คนคือจะบอกว่าเนี่ยเล่นเกมไม่ได้เล่นเฉยๆนะเว้ยคือได้ใช้ skill การเป็นเด็ก stat จริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดู ว่าใครจะเป็นยังไง คือแบบมีสาระนะเว้ยไม่ได้เล่น
ตามหาฆาตกรเราจะมาตามหาฆาตกร
ใช้ข้อมูลต่างๆอ้าวอะไรวะมือทุกคนเขาอ๋อเขาให้หยิบอ่ะ โอเค
แล้วเราก็จมน้ำ
หมดเวลาครับ
อันนี้ก็คือมันสื่อถึงแค่สี
สีฟ้าถูกต้อง
ก็คือมันจะไม่เกี่ยวอะไรกับการที่แบบว่าสถานที่เกิดเหตุมันคือ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้คือสีฟ้าอันนี้คือสีแดง
ทาวี
แต่คือสถานที่เกิดเหตุก็คือมันต้องตายที่
ไม่เกี่ยวก็คือมันเหมือนกับว่าเอางี้ตรง
โอ้ย
แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าแพทจะไม่ใช่ฆาตกรนะคะ
ใช่
กาแฟจะอยู่ในห้องนอนใช่ไหมก็จะเป็นสี
ไม่รู้ครับ
ผิดแล้วก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่ทายผิดก็หมดสิทธิ์ทายแค่นั้นเองให้คนอื่นทายแทนได้
มาจากไหนเนี่ย
เขามีสิทธิ์พูด
พูดครับ
Make a decision
เลยจะได้
เออเหมือนเป็นคนวิเคราะห์อะ ไอพี่มือปาดใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ เปิดเผยตัวเลยครับ
กูเป็นแค่สื่อ
สรุปนะ witness คนนี้จ้า เย้ <laughs> บอกปั่นเก่งมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ใครคนสุดท้ายบอกว่าดอมกูแบบไม่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว
เออ โอเคทุกคนก็ได้ออกมาจากทูฟาร์มสักที
ใช่
ก็คือ plan เดิมอาจจะกินเต้าหู้ประมาณ4 โมงแต่ตอนนี้
ฝนจะตกเลยมึง
กี่โมงแล้ว
ตอนนี้5:07
late มากเพราะว่าเกมเมื่อกี้คือกะจะเล่นแบบฆ่าเวลาแต่ก็คือแบบ
สนุกมากทุกคน
จริงแต่ว่าสนุกมากมาเล่นกับเพื่อนเยอะๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราว่าไปเต้าหู้
ตอนแรกน้อยเปล่าไม่มาแล้ว 2 เดือน
ตอนนี้ชอบแล้ว ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเต้าหู้เย็นแล้วกับเพื่อนๆของเพื่อนๆ
ใช่ ใช่นี่ก็คือตอนเย็นของเราก็แบบนี้แหละทุกคน
ยังไงคะยังไงคะ
อ้าว โอเคก็คือ สรุปเลยเนาะก็คือแบบชีวิตปีหนึ่งที่เรียนออนไลน์ที่จุฬาเนี่ยก็คือแบบไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ก็ ไม่ได้ว่าจะเทเลยนะก็คือต้องตั้งใจไปด้วยเพราะว่ายิ่งแบบออนไลน์อ่ะมันก็ต้องแบบ โฟกัสให้มากขึ้นเพราะว่าสิ่งเราจะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆที่
ตั้งใจเรียน
ก็คือต้องพยายามตั้งใจพยายามดึงตัวเองแล้วก็เดี๋ยวช่วงสอบจะเป็นยังไงก็
อีกรอบหนึ่งเออ
อีกรอบนึงเป็นแบบช่วงใกล้สอบเนาะมันก็จะแบบเป็นคนละโทนเลยก็คือจะไม่ค่อยเล่นแบบนี้หรอก
อืม
ก็ฝากติดตามช่องCJDOM
เออ
ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินเต้าหู้เย็นกันก็รอดูแล้วก็
เออ
ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาเยอะนะเพราะว่าแบบตั้งใจทำมากคืออยากให้ทุกคนรู้จริงๆว่าแบบ
เออ
การเข้ามาเรียนในมหาลัยแบบสถานการณ์แบบนี้หรือว่าแบบ
ใช่
อยู่ปีหนึ่งแล้วอ่ะ
ต้องแบบปรับตัวด้วย
การปรับตัวเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้อะไรกลับไปบ้างเนาะก็ขอบคุณมากๆบ๊ายบาย
เออ bye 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 กับเพื่อนๆ
ไม่ต้องแล้ว